Scientia Scientia สวรรค์ของเด็กขยันอย่างพวกเรา
ครับสวัสดีครับสำหรับ EP ที่ 11 นะครับเราก็มาเริ่มกันเรื่องของพลังงานนะครับ ข้อสอบประถมปลายเมื่อสักครู่ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเด็กๆนะครับที่ไปสอบม.1 สาธิตปทุมวันนะครับก็ยังมีการบ่นนะครับว่าวิทยาศาสตร์มันค่อนข้างยากก็อย่างที่บอกนะครับด้วยข้อสอบปทุมวันเนี่ยใช้ข้อสอบจำนวนน้อย50 ข้อในการคัดประเมินเด็กนะครับซึ่งสอบกันอยู่ประมาณสัก 3-4 พันคนเนี่ยนั้นเขาก็เจาะข้อสอบประเภท2ชั้น แต่ล่าสุดก็จะมีข้อสอบที่ครูปูเวลาติวก็จะบอกว่าไม่ชอบก็คือว่า ข้อกำหนด1ข้อความ1 2 3 4กขคงแล้วถามว่า มีข้อความที่ถูกต้องกี่ข้อความ ถ้าพอเป็นแบบนี้ปั๊บนะครับข้อสอบแบบนี้นะครับ กี่ข้อความกขค ง จะถูกกี่ข้อความ เราต้องพิจารณาทุกข้อความเลย ถ้าถูกหมด4ข้อความถ้าผิดข้อ1 3ข้อความผิดครึ่งหนึ่ง2ผิด เกือบหมดถูกข้อความเดียวข้อสอบแบบนี้มันก็คือการเช็คเราว่าเราแต่ละข้อความที่กำหนดเนี่ย เรารู้ไหมถ้าออกในเรื่องเดียวกัน4ข้อความก็ถามได้4เรื่องถ้าออกในคนละแบบไม่เกี่ยวกันเลยอันนี้ออกเรื่องพลังงานอันนี้ออกเรื่องสารเคมีอันนี้ชีวะแบบนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ นะครับอันนี้ถ้าออกในเรื่องเดียวกันก็สมมติว่าเรื่องพลังงานก็จะออกมา4ข้อถามว่า4ข้อความนี้ถูกต้องกี่ข้อความข้อสอบแบบนี้มีหลักนิดๆหน่อยๆนะครับคือมันก็จะยากนิดนึงก็คือ1ต้องจับผิดให้ได้ หาข้อผิดเสมอๆทั้งหมดนะครับบางทีก็หลอกนะครับซึ่งมันก็จะหลอกเป็นแค่ข้อสอบถูกผิดเราก็จะจับให้ได้ว่าถูกหรือผิดงั้นถ้าคนที่ทำข้อสอบถูกผิดบ่อยๆก็จะรู้เทคนิคนะครับว่ามันมีคำประเภทไหนนะครับที่สอบเขาว่าจะผิด นะครับ แล้วถ้าจับผิดได้ก็ทีละข้อความก็ค่อยๆตัดไปความน่าจะเป็นก็เพิ่มมากขึ้นนะครับพอเพิ่มมากขึ้นแต่บางครั้งจับผิดไม่ได้เราก็จับข้อที่เราคิดว่าถูกแน่ๆ นะถูกแน่ๆซึ่งจริงก็ต้องมีถูกแน่ๆอยู่ข้อหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่า1ข้อความนะครับแล้วก็อีก2ข้อความก็ต้องค่อยๆไล่นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อสอบที่ยากพอสมควร ส่วนไอ้เรื่องของข้อสอบพลังงานนะก็เจอในสวนกุหลาบนะครับห้องเกตห้องกิฟต์นะ สามเสนก็มีเยอะนะครับที่เรื่องของพลังงานความร้อนนะครับแล้วก็มีการคำนวณซึ่งหลังๆนี่ก็เด็กป .6 อาจจะไม่ได้เรียนถ้าไม่ได้เป็นเด็กที่ติวนะครับหรือเตรียมตัวในการสอบเข้าม.1 เนี่ยไอ้เรื่องพลังงานความร้อนก็อาจจะไม่ได้เรียน วันนี้นะครับคลิปนี้ก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับพลังงาน ซึ่งเมื่อกี้คุยกับ เด็กๆที่ไปสอนทุกวันมา ก็มาถามกันเรื่องพลังงานนะครับไอ้ตัวพลังงานที่เราพูดถึงวันนี้คุยกัน2เรื่องพลังงานกลก่อน พลังงานกลคือพลังงานที่เกี่ยวข้องกับแรงและการเคลื่อนที่ นะครับ พลังงานกลนะครับ เป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของแรงและการเคลื่อนที่ ซึ่งเราบอกแล้วพลังงานกลเนี่ยตามกฎพลังงานนะครับ ไม่สูญหายเนี่ยเราก็จะพูดถึงพลังงานศักย์ นะครับ พลังงานศักย์ กับพลังงานจลน์ กับพลังงานจลน์ พลังงานศักย์ก็สะสมนะครับ อยู่ในวัตถุที่อยู่นิ่ง เราบอกแล้วแรงและการเคลื่อนที่วัตถุอยู่นิ่งหรือวัตถุเคลื่อนที่ เมื่อไหร่วัตถุเคลื่อนที่มีความเร็วมีพลังงานจลน์เกิดขึ้น เมื่อไหร่วัตถุหยุดนิ่งนะครับ หยุดนิ่งมีพลังงานศักย์มากขึ้น นั้นศักย์กับจลน์เนี่ยเราก็อย่างที่บอกนะครับ ใครไปสอบสพทก็เหมือนกันนะครับ ถ้าพลังงานศักย์สูง พลังงานจลน์ก็ต่ำ ถ้าพลังงานจลน์นะครับศักย์โน้มถ่วงอีกหรือถ้าพลังงานจลน์มากๆนะพลังงานศักย์ก็น้อย ก็จะมีอย่างเงี้ยพลังงานศักย์ปูใช้ potential energy นะครับ potential energy นะครับ เขาก็จะใช้ EP บ้าง PE บ้างนะครับ energy เมืองไทยก็จะแล้วแต่ใช้ energy นะครับ ส่วนพลังงานจลน์ก็ EK ครับ kinetic energy ถ้าไปดูหนังสือฝรั่งก็ KE บ้าง PE นะครับกับ KE นะถ้าอย่างนี้นะครับเราก็บอกเลย พลังงานศักย์มากพลังงานจลน์น้อยความสัมพันธ์เป็นแบบนี้ โอเคไหม งั้นถ้าที่สูงสูงนะครับวัตถุอยู่นิ่ง พลังงานจลน์เป็นศูนย์พลังงานศักย์ก็ maximum นะครับถ้าลงมาครึ่งหนึ่งบางคนเด็กก็ถามว่าครึ่งหนึ่งพลังงานจลน์ก็ครึ่งหนึ่งพลังงานศักย์ก็ครึ่งหนึ่งนายโยนวัตถุขึ้นไปที่สูงจุดสูงสุด พลังงานจลน์เป็นศูนย์พลังงานศักย์ max แต่ถ้าความครึ่งหนึ่งนะเด็กป.4 ก็ตอบได้บอกว่าครูปู 8.2 พลังงานศักย์เต็มที่ ถ้าพลังงานจลน์ครึ่งหนึ่งมันจะตกลงมาเท่าไหร่เอา 8.2 หาร 4 หาร 2 ก็ 4.1 อะไรอย่างเงี้ยเมื่อสักครู่นะครับ น้องที่สาธิตเกษตรนะ น้องแพตตี้เขาก็เดาถูกเลยนะครับว่าถ้าครึ่งหนึ่ง 8.2 ครึ่งหนึ่งก็ 4.2 ที่ 4.2 พลังงานศักย์ก็ครึ่งหนึ่งพลังงานจลน์ก็ครึ่งหนึ่งบางทีคำนวณ พลังงานมันต้องรู้ความเร็ว ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับมวลนะครับ EK สูตรก็เศษ1ส่วน2 mv กำลัง2 m เป็นมวล v เป็นความเร็ว ek พลังงานจลน์ พลังงานจลน์ขึ้นกับมวลขึ้นกับความเร็วครับ มวลมากพลังงานจลน์มากมวลน้อยพลังงานจลน์น้อยความเร็วมากพลังงานจลน์มากนะครับงั้นเราก็คนก็ยังบอกว่าคนจนต้องวิ่งถ้าเราเรียนจากคนจนต้องวิ่งคนละจนกันนะจนเนี่ยก็คือเราแต่เราก็ใช้วิธีการจำว่าคนจนต้องวิ่ง คนรวยสูงศักดิ์นะครับ คนรวยสูงศักดิ์ก็ EP เท่ากับมู mgh พลังงานศักย์ potential energy นะครับก็คือพลังงานศักย์ที่เราพูดถึงศักย์โน้มถ่วง นะถ้าศักย์ยืดหยุ่นก็อาจจะมีพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะครับก็เท่ากับเศษ1ส่วน2 ks กำลัง2ระยะยืดของสปริงซึ่ง ถ้าไม่ได้ออกยากๆก็ไม่ค่อยออกนะครับ นะสสวทจะมีบางปีนะสปทจะมีบ้างแต่น้อยเอาว่า2อันนี้ชัดๆพลังงานศักย์ขึ้นกับที่สูงและศักย์โน้มถ่วง นะครับมวลมากพลังงานศักย์มากมวลน้อยพลังงานศักย์น้อยถ้าความสูงมากพลังงานศักย์มากงั้นเราก็จะพอรู้อย่างนี้นะแล้วเราก็เป็นไงครับพลังงานเปลี่ยนรูปได้เปลี่ยนกลับไปกลับมา นั้นบางทีข้อสอบจะเอาออกแบบนี้ ปล่อยลูกกลิ้งแรมมาเนี่ย ที่ตอนที่ความเร็วเป็นศูนย์พลังงานศักย์ก็เป็นไงครับ E E P พลังงานศักย์ก็แม็กเลย แล้วก็วิ่งลงมาปุ๊บพลังงานกลไม่สูญหายครับ นะทุกตำแหน่งพลังงานกลเท่ากัน ทุกตำแหน่งพลังงานกลเท่ากัน ที่มันอยู่ที่ว่าทุกตำแหน่งพลังงานกลเท่ากัน แต่บางตำแหน่งนะครับพลังงานถ้ามันมีความเร็วพลังงานจลน์ก็ สูงถ้าไม่มีความเร็วพลังงานศักย์ก็มาก ถ้าเอาง่ายๆนะชิงช้าชิงช้าหรือลูกตุ้มนาฬิกาเพนดูลัมก็ออกบ่อยๆนะครับ ตรงเวลาเรากลิ้งอย่างนี้กลิ้งอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ V ตรงนี้แม็กความเร็วสูงสุดเนี่ยตรงนี้พลังงานจลน์สูงสุดเมื่อไหร่กลิ้งขึ้นไปหยุดอยู่ข้างบนพลังงานศักย์สูงสุดแล้วก็อย่างนี้นะครับอันนี้ก็เราก็จะเห็น ข้อสอบอีกข้อหนึ่งที่ออกข้อสอบเนี่ยก็ เรื่องของการกลิ้งลูกลงแล้ว นะ ที่ความสูงเท่ากันนะครับ H แล้วเราก็กลิ้งลูกบอลลงมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะอีกอันหนึ่งก็ความสูง H นะครับแล้วเราก็ กลิ้ง ที่ความสูงเท่ากันนะครับเราบอกแล้วที่ความสูงเท่ากันพลังงานกลเท่ากันแล้วพอปล่อยมันมาไม่ว่าจะมีอุปสรรคการเคลื่อนที่อย่างก็ตามกลับมาที่ระดับเดิมเท่ากัน นะความสูงตอนเริ่มต้นกับความสูงตอนสิ้นสุดเท่ากัน นะครับ พลังงานเท่ากันแต่เปลี่ยนรูปไปมา ข้อสอบของสปทมีออกมา 3-4 ข้อในระยะเวลา10 กว่าปีที่เห็นเนี่ย ก็ต้องตอบว่ามวลนะครับมี M1 กับ M2 มวลเท่ากันปล่อยลูกกลิ้งลงมาตามทางเลื่อนแต่ละทางก็จะมีอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ยถ้าลงมาในระดับเดียวกันมวลทั้งสองลูกไปเดินทางไปได้ไกลเท่ากันนะครับ คราวก่อนก็ข้อสอบของเราก็มีเฉลยนะครับ น้องออโต้ที่หาดใหญ่ก็ทักมาเหมือนกัน นะทันทีเฉลยรีบไปนิดหนึ่งแต่เรารู้แล้วนะครับวันนี้ถ้ามวลความสูงเท่ากัน และระดับพื้นเท่ากัน มวล M1 M2 เท่ากันนะครับถ้ามวลเท่ากันมันก็จะวิ่งไปได้ไกลเท่ากัน ส่วน ถ้าเป็นเรื่องของพลังงานความร้อนรอบนี้ก็ออกมาหลายข้อเหมือนกันนะครับพลังงานกลไปแล้วนะครับกล พลังงานศักย์ยืดหยุ่นพลังงานศักย์โน้มถ่วงก็มาเรื่องของพลังงานความร้อน พลังงานความร้อนถ้าสอนใน concept นำพาแผ่นำของแข็งพาของไหลแผ่ไม่มีตัวกลางแบบนี้สสวทไม่ค่อยออกแล้วครับ แต่ข้อสอบเข้าม.1 ไม่เลยครับข้อสอบเข้าม.1 เนี่ยเปลี่ยนอุณหภูมิ C ส่วน 5 เท่ากับ F ลบ32ส่วน9เนี่ยอันนี้เปลี่ยนอุณหภูมิสูตรที่เราจำกัน แต่ถ้ามาเรียน Scientia เราก็ต้องเริ่มไล่นะครับเริ่ม C ส่วน100เท่ากับ F ลบ32ส่วน180อย่างนี้เราไล่กันเทอร์โมมิเตอร์มี2อันนะครับ0 100องศาเซลเซียส100ช่อง0ถ้าเริ่มจากน้ำแข็งนะครับ32กับ212ลบกันได้180ช่อง อันนี้ก็องศาฟาเรนไฮต์โจทย์ของปทุมวันของโจทย์ของสวนกุหลาบอาจจะมีแปลงหน่วย นะแปลงหน่วยก็ฝึกแปลงนะเราก็เรียนกันแล้ว ส่วนถ้าไปสามเสนนะครับ Q เท่ากับ MC Q เท่ากับ ML Q เท่ากับ ML วันนั้นบอกแล้วนะครับ Q เท่ากับ MC Delta T พวกนี้ต้องซ้อมเหมือนกัน นะฟิสิกส์อะนอกจากเข้าใจ concept แม่นๆแล้วนะครับมีข้อสอบเก่ามาซ้อมแต่ดูจากข้อสอบในหนังสือในตลาดที่เป็น ข้อสอบเข้าม.1 ก็ไม่มีอันไหนเน้นๆนะต้องลองหาบางสำนักพิมพ์ที่สอนฟิสิกส์และจำนวนข้อสอบเยอะๆเห็นมีเด็กสากรุงเทพคริสเตียนอยู่กลุ่มหนึ่งก็เรียนกันละเอียดเลยนะ Q เท่ากับ ML Q เท่ากับ MC Delta T แบบนี้ก็ได้เปรียบหลักการเนี่ยถ้าเราบอกกันว่าต้มน้ำ1ลิตรนะครับ ต้มน้ำ1ลิตร กับต้มน้ำ2ลิตรเนี่ยน้ำ2ลิตร กับน้ำ1ลิตร ใช้ความร้อนนะครับไม่เท่ากัน น้ำ1ลิตรเดือดน้ำ2ลิตรเดือดเดือดที่100องศาเซลเซียสปริมาณความร้อนไม่เท่ากันขึ้นกับมวลครับ1ลิตรน้ำ1ลิตรหนัก1กิโลกรัมมวลไม่เท่าความร้อนไม่เท่าปริมาณความร้อนขึ้นกับมวลครับกรณีอุณหภูมิไม่เปลี่ยนสถานะเปลี่ยนเราเรียกว่าความร้อนแฝงความร้อนแฝงของการหลอมเหลวก็น้ำแข็งนะครับ80แคลอรี่ต่อกรัมถ้า1กรัมใช้80แคลอรี่10กรัมใช้800แคลอรี่ นะได้100กรัมก็ใช้8,000แคลอรี่พวกนี้เราก็เทียบกันตามมวลของมันนะครับมวลมากก็ใช้พลังงานความร้อนมากงั้นเวลาเราดูเราต้องดูว่ามันเปลี่ยนสถานะไหม ถ้าเปลี่ยนสถานะเราใช้ความร้อนแฝงของการเปลี่ยนแปลงสถานะนะครับซึ่งโจทย์ก็ให้มาถ้าไม่ให้มาของน้ำก็เราก็ต้องรู้ว่าหลอมเหลว80การกลายเป็น540แคลอรี่ต่อกรัม มีเด็กถามมาเหมือนกันครูข้อวันนี้มันออกนะครับเวลาเราหาปริมาณความร้อนเราเอาถั่วไปเผา พอเอาถั่วไปเผาเสร็จนะครับความร้อนที่ได้จากถั่วเราไปต้มน้ำถ้าเราทำให้น้ำนะครับทำให้น้ำ1กรัมนะครับ1กรัมมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น1องศาเซลเซียสอันนี้เรียกว่า1แคลอรี่ ซึ่งเราใช้1แคลอรี่เนี่ยเพราะว่าเราในอาหารนะครับความร้อนในอาหารเนี่ยคุยกันเป็น1แคลอรี่ ซึ่งเท่ากับ 4.2 จูล1แคลอรี่เท่ากับ 4.2 จูลนะครับ1แคลอรี่นะครับแคลอรี่เท่ากับ 4.2 จูล พลังงานมีหน่วยเป็นจูลงานมีหน่วยเป็นจูลไปลิงก์กับ W เท่ากับ F คูณ S นะครับเมื่อกี้สอนพลังงานศักย์พลังงานจลน์ไม่ได้พูดถึงงาน บางทีให้ พูดกันเรื่องพลังงานศักย์แล้วถามว่าเกิดพลังงานกี่จูลเนี่ยก็ W คูณ S นะครับ W คูณ S ก็เท่ากับพลังงาน งั้นเวลาเราพูดเรื่องอาหารเราพูดเป็นแคลอรี่พูดเรื่องของพลังงานโดยรวมก็พูดเป็นจูล1แคลอรี่เท่ากับ 4.2 จูลปริมาณความร้อนนะครับที่ทำให้น้ำ1กรัมมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น1องศาเซลเซียส งั้นถ้าปริมาณความร้อนที่ทำให้น้ำ1กิโลกรัมมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น1องศาเซลเซียสก็เรียกว่า1กิโลแคลอรี่1กิโลแคลอรี่ก็เท่ากับ 4.2 กิโลจูลแบบนี้นะครับแล้วเราก็ต้องแม่นๆนะครับตอนนี้ถ้ามีคนบอกว่าปริมาณความร้อนที่ทำให้น้ำ1กิโลกรัมมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 4.7 องศา เราก็ 47 กิโลแคลอรี่ ปริมาณน้ำ1กิโลปริมาณความร้อนที่ทำให้น้ำ1กิโลกรัม เราเริ่มน้ำ1กิโลกรัม มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 12 องศา เราก็บอกว่าเนี่ย12 กิโลแคลอรี่ นะวิธีการหาเนี่ยเราก็ลองทดลองเอาพลังงานเคมีที่อยู่ในถั่วเอาถั่วไปเสียบเอาไปเผาแล้วต้มน้ำแล้วดูว่าถั่ว1เม็ดนะมีพลังงานกี่กิโลแคลอรี่ก็ดูว่าน้ำในอุณหภูมิสูงขึ้นเท่าไหร่แต่ด้วยมันเป็นปริมาณแบบนี้มันสับไปสับมาได้นะครับน้ำ1กิโลอุณหภูมิ12องศาก็ให้ปริมาณความร้อนที่ทำให้น้ำ12กิโลอุณหภูมิเพิ่ม1องศาก็เท่ากันนะครับปริมาณความร้อนและสมบัติกายภาพแบบนี้เท่ากัน นะครับก็12กิโลแคลอรี่ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับอุณหภูมิถ้า เราพูดถึงความร้อนที่ทำให้สสารมีอุณหภูมิสูงขึ้น โดยที่สถานะไม่เปลี่ยนมันก็จะมีค่าตัวนี้มาความจุความร้อนจำเพาะนะครับซึ่งเขาก็จะให้มาน้ำก็1กรัม นะครับต่อ1องศาเซลเซียสใช่ไหม นะความจุความร้อนนะครับ1แคลอรี่ต่อกรัมต่อองศาเซลเซียสส่วน delta T ก็ T2 ลบ T1 ก็คือความร้อนปลายกับความร้อนต้นพวกนี้ซ้อมโจทย์บ่อยๆนะครับซ้อมโจทย์บ่อยๆเห็นเด็กบอกมาหลายข้ออยู่เหมือนกัน 2-3 ข้อ นะครับแต่ถ้าเรียนกับเราก็จะมีประเภทที่คือจริงๆก็หนูก็จะหาข้อสอบซ้อมได้เหมือนกันนะครับเวลาเราทำน้ำแข็ง น้ำแข็งนะกลายเป็นน้ำเนี่ย เราต้องทำน้ำแข็งให้เป็นน้ำแข็งที่0องศาเซลเซียสแล้วก็เป็นน้ำ0องศาเซลเซียสเกิดการเปลี่ยนสถานะ Q เนี่ย1เท่ากับ ml เสร็จแล้วน้ำมีอุณหภูมิสูงขึ้นเป็น100อย่างเงี้ยเราจะใช้ Q เท่ากับ mc delta T นั้น2สูตรนี้เราก็ต้องฝึกใช้จนคล่องนะครับจนคล่อง ส่วนการเปลี่ยนอุณหภูมิเคยเห็นในสวนกุหลาบก็ 2-3 ปีนี้ก็ไม่ค่อยออก นะฮะแต่สามเสนครูปูว่ารอบนี้ก็ยังต้องออกนะนั้นให้ไปซ้อมเรื่องพลังงานความร้อนถ้าให้ความสำคัญเนี่ยครูปูว่าพลังงานความร้อนเนี่ยมากกว่าพลังงานกล แต่ถ้าเป็นข้อสอบสพทก็พอๆกันสำหรับคนเตรียมตัวคัดเลือกเป็นตัวแทนนะครับตัวแทนประเทศไทยไปแข่งในระดับประถมเนี่ย นะครับครูปูว่า พอๆกันพลังงานการกลนะครับศักย์กับจลน์แล้วก็พลังงานความร้อน นะแล้วก็เปลี่ยนกลับไปกลับมาได้นะครับมีเด็กบางปีเดินมาบอกว่าน้ำตกลงมาจากหน้าผากระแทกบนเหล็กแล้วเหล็กอุณหภูมิสูงขึ้นทำให้เป็นเราบอกว่าหนูก็พอรู้นะครับ Q เท่ากับ mc delta T และ Q มาจากไหน Q ก็คือพลังงานที่น้ำนะครับตกลงมาจากที่สูงก็คือ EP เท่ากับ mgh ได้พลังงานศักย์โน้มถ่วงเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนนะครับน้ำกระแทกไอ้แผ่นเหล็กและเหล็กร้อนขึ้นเนี่ยผมก็ต้องไปดูกันไอ้พวกนี้ทำข้อสอบบ่อยๆนะครับส่วนถ้าเป็นสามเสนครูปูหรือข้อสอบเข้ามาหนึ่งครูปูยืนยันว่าไอ้พลังงานความร้อนเนี่ยน่าจะออกเยอะ นะครับน่าจะออกเยอะโดยเฉพาะการคำนวณนะครับ Q เท่ากับ ml Q ก็ mc delta T ก็สัก 2-3 ข้อ เยอะของครูปูก็ 2-3 ข้อนะครับไม่ได้เยอะแบบ10ข้อนะครับก็ 2-3 ข้อซึ่งถ้าข้อสอบพวกนี้เราทำได้เราได้เปรียบนะครับเพราะเด็กส่วนหนึ่งก็ไม่ได้เรียนมาในรายละเอียดมากนักนะครับส่วนเรื่องการไอ้เรื่องกราฟจริงๆถ้าเป็นข้อสอบสสวทหรือ concept ความเข้าใจเนี่ยเวลาเราดูกราฟนะครับอันนี้ก็เป็นเวลา อันนี้เป็นอุณหภูมิ งั้นเวลาดูข้อสอบนะครับเราก็จะดูเนี่ยเวลาก็เป็นนาทีเป็นวินาทีเป็นอะไรเราก็ดูหน่วยอุณหภูมิองศาเซลเซียสเราก็ดูหน่วย เสร็จแล้วเราก็ดูระยะตัดแกน ถ้าแบบนี้แบบนี้ อย่างเงี้ยระยะตัดแกนน้ำที่อุณหภูมิห้อง 25 องศาเซลเซียส 20 องศาเซลเซียสร้อนขึ้นเรื่อยๆตรงถึงจุดหนึ่ง อุณหภูมิสารบริสุทธิ์จุดเดือดและจุดหลอมเหลวคงที่ตรงนี้เป็นจุดเดือด A ไป B นะครับมีแต่ของเหลวครับ B ไป C มีทั้งของเหลวและแก๊สปนกันถ้าแบบนี้ C ไป D แก๊สทั้งหมดครับสถานะแก๊สทั้งหมดงั้นตรงนี้เราก็รู้เลยว่าจุดเดือดมันอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเราดูระยะตัดแกนเรารู้ว่าเขาเริ่มที่ไหน นะเริ่มที่น้ำธรรมดานะครับน้ำที่อุณหภูมิห้องได้รับความร้อนแล้วก็ไปอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งก็คือจุดเดือดของมันก็100 องศาที่100 องศา B กับ C มีอะไรครับมีแก๊สนะครับมีน้ำเหลวกับแก๊สมีไอน้ำนะครับที่อุณหภูมิ100 องศาและน้ำอุณหภูมิ100 องศาปะปนกันอยู่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไอน้ำเป็นไอน้ำหมดแล้วนะครับแล้วก็ไอน้ำก็มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นอย่างนี้นะแต่ถ้าหนูมาดูตรงนี้ ก็เริ่มจากตรงนี้ถ้าเริ่มจากตรงนี้มันต่ำกว่าศูนย์นะครับติดลบแสดงว่าเอาน้ำแข็ง ที่อยู่ในห้องในช่องฟรีซออกมานะอาจจะติด-5 -5 องศาเซลเซียสพอออกมาเสร็จอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆๆจนถึงที่0องศาครับจุดเยือกแข็งจุดหลอมเหลวจุดเดียวกันนะครับจุดเยือกแข็งกับจุดหลอมเหลวจุดเดียวกันน้ำก็จะค่อยๆน้ำแข็งค่อยๆละลาย ช่วงที่เราเรียกว่าหลอมเหลวดีกว่าเราเรียกละลายอาจจะผิดน้ำแข็งหลอมเหลวนะเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวอันนี้ของแข็งนะครับ solid อันนี้ของแข็งบวกกับของเหลวปนกัน liquid นะครับมีน้ำแข็งที่องศาเซลเซียสมีน้ำเหลวที่0องศาเซลเซียสหลังจากนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเปลี่ยนแปลงเป็นของเหลวหมดอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้น จนถึงจุดหนึ่งมันก็เป็นไงครับคงที่นะเป็นเส้นตรงเกิดการเปลี่ยนสถานะอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเวลาเราดูนะครับดูแกน x ดูแกน y และแกนนอนแกนตั้งดูว่าเป็นแกนอะไรหน่วยอะไรเสร็จดูแนวโน้มดูอย่าลืมดูระยะตัดแกนนะครับว่ามันเริ่มจากศูนย์มันเริ่มจากติดลบหรือมันเริ่มที่อุณหภูมิห้อง โอเคไหมแล้วก็บริเวณที่จุดหลอมเหลวหรือเกิดการเปลี่ยนสถานะจะมีน้ำทั้งสองสถานะอยู่ด้วยกัน พวกนี้เราก็จะไปประยุกต์ใช้นะครับรูปแบบนี้ก็ไปประยุกต์ใช้ในการดูการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารอื่น นะครับ ส่วน Q เท่ากับ MC delta T มีออกของโลหะก็มีเหมือนกันนะครับออกของโลหะก็คือให้ความร้อน สำหรับกับโลหะแล้วอุณหภูมิโลหะสูงขึ้นก็ต้องรู้ค่า C ซึ่งพวกนี้โจทย์ก็จะให้ค่า C มานะครับหรือถ้าไม่ให้ค่า C เราก็ต้องหาจากไหนครับจากปริมาณความร้อนที่ให้ นะ Q เท่า MC delta T มันคือถ้าเป็นสมการนะครับ MC delta T ถ้าหนูอยู่หา C หนูก็เป็นไงครับก็ Q หารด้วย M คูณ delta T อะไรแบบนี้ นะครับถ้าหา delta T ก็ต้องรู้อุณหภูมิเริ่มต้นกับสิ้นสุดถ้าบอกมาว่าความร้อนทำให้น้ำอุณหภูมิเท่านี้หรือทำให้เหล็กอุณหภูมิเท่านี้อุณหภูมิเปลี่ยนไปเท่าไหร่เราก็หาได้รู้มวลนะครับ Q ก็ปริมาณความร้อน ข้อสอบสสวทอาจจะเคยออกไอ้เรื่องไฟเย็นว่าเย็นหรือร้อนคือไฟเย็นเนี่ยมันร้อนนะครับเพราะว่าแต่ปริมาณความร้อนมันน้อยเป็นแค่สะเก็ดไฟพอตกลงมาปุ๊บถ่ายโอนความร้อนเสร็จ มันก็ไม่ร้อนแล้วงั้นเหมือนกันนะมีคนถามว่าถ้าเรามีทรายเม็ดเล็กๆแข็งๆนะเม็ดเล็กทรายเล็กๆแข็งๆกับก้อนหินนะครับแข็งเหมือนกันเลยแต่ก้อนหินก้อนใหญ่กว่ากว้างเจ็บกว่าทรายกว้างอาจจะไม่เจ็บแต่ก้อนหินเจ็บกว่ามีน้ำนะครับอุณหภูมิ100หยดเล็กๆกับน้ำอุณหภูมิ100ขันหนึ่งน้ำอุณหภูมิ100ปริมาณความร้อนก็มากกว่า น้ำเวลาเราไปแช่ออนเซ็นอ่างเยอะๆเนี่ย40กว่าองศาปริมาณความร้อนมันเยอะแต่ถ้าเราไปเปิดน้ำร้อนนะครึ่งอ่างอุณหภูมิเท่ากับ40องศาลงไปแช่แป๊บเดียวก็เต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อุ่นแล้ว นะครับงั้นก็ไอตัวลูกไฟหรือประทัดหรืออะไรก็ตามถ้าขนาดมันใหญ่นะครับเอ็มมันมากๆปริมาณความร้อนมากก็อันตรายนะครับอันตราย สำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็จะจบกันนะครับคือเราอาจจะต้องมีโอกาสนะครับได้เตรียมข้อสอบแล้วก็ไปซ้อมปริมาณความร้อนนะครับหรือพลังงานจลน์พลังงานศักย์ซึ่งก็อาจจะมีข้อสอบในตลาดนะครับสำหรับมัธยมต้นหรือเอาไปเตรียมสอบมัธยมม.4 เนี่ย ปนออกมาในม.ประถมปลายเพียงแต่ความง่ายก็จะง่ายเข้าเราก็จะมีตั้งแต่พลังงานศักย์โน้มถ่วงพลังงานจลน์นะครับแล้วก็มีพลังงานความร้อนซึ่งคุณครูก็บอกว่ามี2อัน Q เท่ากับ mc delta T Q เท่ากับ ml และเสร็จแล้วก็โยงไปถึงเรื่องของงานนะครับ W เท่ากับ F คูณ S พลังงาน1จูลก็คืองานที่ออกแรง1นิวตันทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปตามแนวแรง1เมตร1นิวตันเมตรเท่ากับ1จูลแล้วเราถึงแปลงจูลมาเป็นแคลอรี่ในกรณีที่เป็นอาหาร ส่วนในข้อสอบเกิดการทดสอบสารอาหารก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ก็จะมีอันนึงที่น่าสนใจก็คือการคำนวณหาปริมาณแคลอรี่ที่ได้จากอาหารซึ่งเราใช้สูตร 449 วันนี้ออก 94 นะต่อไปสูตร 449 นะครับโปรตีน 1 กรัมคาร์โบไฮเดรต1กรัมให้พลังงาน 4 กิโลแคลอรี่ส่วนไขมัน 1 กรัมให้พลังงาน 9 กิโลแคลอรี่นะครับอันก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Scientia Scientia สวรรค์ของเด็กขยันอย่างพวกเรา